สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน สบายดียามแลงๆ เด้อ มื้อนี้ยังบ่ได้ไปไสพี่น้อง บ่ได้ไปไส ท้าววัด ท้าววัด สบายดีป้าลุงนะติ วัดเอ้ย โอ้ย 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 สิหื้อเสื่อหื้อแพเลย ใบตองหล่นกองกับคืนอยู่ เจื้อ พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไส แต่ทางแม่ย่าทางบ้านน้องไหปังเนาะพี่น้อง เพิ่นหาของมาฝากมื้อนี้ อุ้ย คันฝนตกยามใดแล้วได้กินของแซ่บๆ เลยได้พี่น้อง เนาะ ย่าพูนพุ้นละ ทางน้องไหปังพุ้นละ มีหยังเนาะแน่เนาะ มาเบิ่งพี่น้อง ของเพิ่นเอามาฝากกะ <coughs> มีแต่แนวหายากๆ ดอก หมากม่วงนี่ทางบ้านสาว Peng นี่ก็บ่ค่อยมีเนาะ <coughs> หมากม่วงพี่น้อง ม่วงปุ้ม เพิ่นเอามาให้กินส้ม อู้ มีอะไรอีกเนาะ เบิ่ง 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 พี่น้อง <coughs> มันเทียนพี่น้อง มันเทียนได้นี่นะ มันอยู่ตามดงตามป่า มันเกิดตามธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ปลูกเอาอันนี้นะ มันเทียน มึงดูหัวผู้โป้ ผู้ใดได้ใหญ่ปานนี้ ห้วย ไปหานี่ก็ว่ามานเติบแล้วได้หัวใหญ่ปานนี้นะ ผู้ นึ่งมาให้คักแน่พี่น้องเอ้ย แม่ย่าน้องบูมนึ่งมาให้คักแน่เว้ย อู้ แต่หัวใหญ่ๆ พี่น้อง อันนี้ไปถือโคกได้เนาะ คือหัวใหญ่แท้ สาว Peng ไปขุดนะหัวน้อยๆ ส่ำนิ้วชี้นิ้วก้อยนี่ ปีน่ะไปขุดเนาะ นี่ สาว Peng ไปขุดน่ะสิได้แต่หัวน้อยๆ แบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้ป้าโธ่ มีแต่หัวใหญ่ๆ อันนี้มันเกิดตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง อยู่ตามดงตามป่าเด้อ อันนี้นะ เขาเอิ้นมันเทียนเนาะ บ่แม่นมันบ้านเฮาปลูก อันที่สามพี่น้อง อันที่สามพี่น้อง คันฝนตกแล้วได้กินแล้วได้ <coughs> คันฝนตกแล้วสิได้กินโลดอันนี้นะ อุ้ย พี่น้อง ตั๊กแตนโคก ตั๊กแตนป่า เนาะ คันฝนตกแล้วไปหาเอาแถวอัน ไปหาปืดเอาแถวใบตองพี่น้อง แถวใบตองกุงใหญ่ๆ น่ะเนาะ แล้วก็มีอีกพี่น้องว่าซะ อันนี้ เห็นน้องบูมว่า เอ้า พวกสิมาหา แล้วก็มีอีกพี่น้อง น้องบูมเว้า แม่ย่ายังเอามาฝากป้าเม้าว่าซะป้า ลงป้าเม้ากะถุงบักใหญ่เนาะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าเฮาซื้อกินนี่ ห้วย 15,000 พุ้นได้นี่ 30 บาท 40 บาทพุ้นได้นี่พี่น้อง อุ้ย มีตั๊กแตนนำอีก ป้า พี่น้อง โอ้ บ่ได้ให้แต่อันสาว Peng เด้อพี่น้อง ให้ป้าเม้านำ นี่เด้ ตั๊กแตนกับป้า ถ้าแม่นซื้อนี่ 100,000 50,000 80,000 บ่อยู่ละส่ำนี่ ถ้าส่ำของสาว Peng นี่แสนเนาะพี่น้อง โอ้ ส่ำของสาว Peng นี่ 100,000 กีบ ส่ำของป้าเม้านี่ประมาณ 70 60 ถ้าแม่นซื้อหั้นนะ สบายดีป้าลุงนะลูก มา แม่สิไปขั่วบัดนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
เออ อาบูมเกรียนผมทรงหมาขึ้นให้บ่ จังเห็นคิ้วละบัดนี้ ตะกี้ปกตาตึกซึกอยู่ มา สาว Peng ก็สิไปอัน <coughs> ไปขั่วก่อนพี่น้อง หัก สาว Peng เห็นมันแนวนี้คิดฮอดแม่เด้บัดนี้ คิดฮอดแม่ สิเฮ็ดแนวใดสิให้แม่ได้กิน เว้ากับลูก เอาลงใส่บาตรลูกอะ ใส่บาตรยาคูก็บ่อยู่บัดนี้เนาะพี่น้อง ยาคูบ่อยู่มื้อนี้ มีสมอยอยู่เพิ่นน่ะ เพิ่นออกไปข้างนอกมื้อนี้ ยาคูบ่อยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อเวลาจักสิกลับ สาว Peng ก็คิดฮอดอันแม่ สาว Peng ก็สิเอาไปให้แม่ย่าพี่น้อง แม่ของพ่อสาว Peng เองเนาะ แม่ของพ่อได้พี่น้อง แม่ของพ่อสาว Peng น่ะยังเดี๋ยวนี้เนาะ ผู้อันย่าทวดน่ะเด้ ผู้อ้วนๆ นมใหญ่ๆ เนาะ <laughs> นมยาวๆ เนาะ ตกแอวเนาะพี่น้อง อ่ะ หอยไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจักหน่อยจังสิเอาไปให้ป้าเม้าเนาะ แล้วก็ย่าสิไปขั่วตั๊กแตนให้ลูกกินข้าวก่อน จังสิไปพี่น้อง ปาดพี่น้อง งูมาทั้งครัวไก่นี่วนก็ดอ เกลือเข้าไปแล้วสองรอบแล้ว เอ้ย เทลงใส่หม้อให้แน่
มันยังบ่ค่ำ โอ้
คันซื้อเป็นแสนหยังวะ
ปลาตังก้าพี่น้อง
อันของป้าเม้าก็คันแม่นซื้อก็ 60-70 พัน ใส่รถ
โอ้ ปลาตังก้า พี่น้องเอ้ย
จักเราไปหาแนวใดคือได้แท้ ลาวว่าช่วงนั้นลาวหามาให้ซุมเฮานะ ลาวว่าอึด บัดมื้อนี้บัดคือได้
ฝนตกใหม่บ่ ออกใหม่
อันนี้สงสัยลาวลวกมาให้ เฮ้ย เอาหมกปลาแดกออกให้แหน่เฮ้ย สิขั่วเลย <coughs> สาว Peng หมกปลาแดกพี่น้อง สุกแล้วล่ะ เป็นดนเติบแล้ว หมกแต่ข้าวนะ หมกแต่ส่วยข้าวแล้ว หมกแต่ส่วยข้าวบ่
ปรุงแล้วบ่นะ
สบายดี พี่น้อง เป็นไดไปกินดอง ไปตั้งแต่ 7 โมงจนค่ำพี่น้องเอ้ย
นะ 7 โมงกว่า 8 โมงนะ
ไปเฮ็ดหยังอยู่คือบ่มาจักเทื่อ
ฮอด เพื่อสิไปฮอดกะ เพื่อสิมากะ 2 โมง
ไปเฮ็ดหยังอยู่
มา 2 โมง
ว่าไปเฮ็ดหยังอยู่ ว่าสิไปแอบถ่าย
ไปตู้
คลิปเอาอยู่
ไปตู้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ให้เขาเว้านั่น
ไปจวดบ่ อ่ะ
ไปจวดซะ
มันสุกจังซิมเบิ่ง เพราะว่า
ใส่เอารสดีมาลง
บ่ ข่อยอันซิมเบิ่งตอนนั้นมันนัว มันเค็มพอดีเลย แต่ว่าจะคั่วให้มันฮ้อน
เดี๋ยวสิคั่วให้แห้งแน่ จังแซ่บ
คั่วแห้งแล้วเหม็นไหม้เด้อเฮ้ย มันบ่คืออันนั้นเด้
บ่ครับ มันน้ำลายมันอันนั้น
เจ้าสิกินข้าวพร้อมลูกอยู่ ฮะ สิได้แต่งไปกินพร้อมกันเลย
บ่ กินน้ำหลังให้เขากินก่อน ให้เด็กๆ กินก่อน
โอเคนะพี่น้อง บัดนี้สาว Peng ก็สิไปเฮือนพุ้นละ ทั้งคุ้มเฮือนแม่ย่าเนาะ บัดนี้เนาะ มาฮอดเฮือนป้าเม้าพี่น้อง เห็นแต่เฮือน คือไปเฮ็ดเปิดประตูล่ะบัดนี้ ป้าเม้า สุมเจ้าเห็นป้าเม้าอยู่บ่ ผู้เล่นอยู่นี่นะบ่ แต่ว่าเห็นป้าเม้าอยู่ บ่ได้ยินพี่น้อง เอาตะลิน จักไปไสมื้อนี้นะ บ่เห็นเบิดมื้อป้าเม้า ควายเถิกพี่น้อง ควายของมื้อนี้เลี้ยงบ่ได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาดอก แต่เก่านะเว้ย เลี้ยงควายเฮ็ดนา อันนี้เลี้ยงไว้ขายเนาะพี่น้อง อันนี้แล้วควายที่ลุงเพียงมาเลี้ยงเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นหยุดแล้ว เจ้าของควายเพิ่นหย่าจ้างแล้ว เพราะว่าหญ้าแถวทุ่งไฮ่ทุ่งนามันก็เบิดแล้วเนาะ ผูกให้กินแต่เฟืองบาดนี้ ป้าเม้าไปไส แม่ใหญ่เด้ซะ บ่ แม่ใหญ่เด้ เฮือนไส เฮือนเสาหลังพุ้น ป้าเมาบ่เห็นพี่น้องป้าเมาบ่อยู่ก็สิเอาให้แต่แม่ย่านี่ก่อน ป้าเมาก็เราเมื่อเฮือนจะสิเอาให้เรา นี่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ก็คือแม่ย่าเนาะพี่น้องนี่แม่พ่อสาว แพงแล้วนี่ นางเฮ็ดอบเดือมอยู่แม่ เฮาแบ่งมันอันมันเทียนมาให้เจ้า ต้มเรียบร้อยเลยหนึ่งเรียบร้อยเลย
ดีแล้วบุญคำนำชู หางนี้ดีได้
โอ
มาให้กิน้แซ่บ
ย สาธุเลยแม่เจ้าก็มักกินบ่แม่
เก่งมัน
โอ้ยว่า แม่ย่าทั้งบ้านห้อยปังเอามาให้เฮาก็เลย โอ้ยกินฮอดอีแม่เด้โอ้ยแบ่งไปให้แม่ใหญ่กินดีกว่า
อืม
<laughs>
คือว่าใหญ่เนาะ
หัวใหญ่ใหญ่ คือสีมันคักจังวะ จักเราไปขุดโคกได้ใหญ่เลย
ยังว่าจับมันหึกเนาะ มันเทียน
แล้วแบ่งมาให้ป้าเมาเนี่ยก็หลายเติบ ของข่อยก็ได้หลายเติบจังแบ่งมาให้อีแม่ก็พอดีพอดีกินพอกิน
จะ เบิ่งคือบ่แม่นมันเทียนเนาะคือมันหึกนี่
มีแต่หัวใหญ่ๆ
อีหยังคือแบบนี้อันนี้นะคือขาวๆ
แล้วขูดออกเด้ เราล่างแล้วขูดออก
หญ้าทั้งห้อยปัง
แม่นหญ้าทั้งน้องให้ปัง
โอ้ลากกันยังเอามาให้เนาะเนี่ยมันเทียนยังก็บ่แม่น
โอ้ยแล้วมาให้เลยเฮ็ดหวานช่วงนั้นก็แม่น แล้วแบ่งมันมาให้ป้าเมาก็เทื่อหนึ่งสองเทื่อ
อืม
เราบ่ฮู้ว่าซุมเฮามักกิ้นโอ้ยว่ามักหั้นแหละขุดมาโลด
ได ของหมักเลย
โอ้
ของหมักผู้เฒ่าผู้หนุ่ม กินแซ่บ
แม่ย่าเขาก็มักจบดีพี่น้องเอามาให้อะ
เอ๊ะหัวหาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ่ได้นอนอยู่นะเอ้ย
ทางนี้ดีได้ลูกหลานให้ดี
โอ้สาธุเลยแม่เอ้ย ผู้ขุดมันมาให้ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มันให้ยืนเนาะให้เบิ่งลูกเบิ่ง
ไว้
แม่
เต้าไปนานๆน่ะแหละผู้ขุดมาให้กินกะ
ผู้คุดมาพอแล้วเนาะ
ทั้ง เราหามาให้สองสามเทื่อเลย ตั๊กแตนก็พอได้อยู่หักมันบ่พอได้แบ่งมัน กินมันก็อันนั้นแหละ
นะ
กูไปหาจักแตนมื้อนี้กูจะสิไปล้มเมื่อย
หลาน
จะไปหาคือกันบ่ได้หลายอยู่
ไปมื้อนี้ฮะก็ไปมื้อนี้
เจ้าได้อยู่
ได้ดอกถ้วยหนึง
แล้วแบ่งมาให้ป้าเมาก็คันแม่นว่ากินก็อิ่มฮอดสองคนบ่จัก
สิมีทางเขาน่ะ
ม้อยซุบข่อยบัดสี่หาคนบัดนี้เราบ่ได้แบ่งมา <laughs> เบิ่งบักล้านชายนี่เอ้ยเจียน้อยนี่เศร้าเป็นเจียแล้วเฮ้ยบุญอื้อผู้หน้าเปิ้เปเหลอเลยเศร้าเป็นเจียแล้วเนาะ
อันนอนอันนี้เราคือมีแต่ห้องกับห้องมันห้อนหลัง แล้วเอามาลงมานอนพื้นลองเบิ่งมันเธอเย็น
บัดนี้เราบ่ฮ้อง
มาละมึงบ่อีอันนี้
ไผบ่
ไผ
ใครน่ะจินดาบ่หรือไผ
จังไหน
โอ้ยตาข่อยก็ได้
มันมาอย่างมานำไผ
อันน่ะพอ
สบายดีป้าลุงนะลูกจินดา
สบายดีลูกสบายดีนั่นนี่ มันสบายดีก่อนสบายดีก่อน
ผม
สบายดีลูกสบายดี
ค่ะ
มือบุญบอกเขาเมาถูกรอบ
สบายดี
สบายดีไหมลูก
ไปเต้นบ่
เต้น
เออ
สบายดีป้าลูกกันเลยลูก
ผมเนี่ยบ่ตัดออกแหน่มันตกหนาลูก
บ่หมัดอยู่แต่ปกติอันนี้ครับอยากกินนมเดี๋ยวพามันซื้อนม
โอ้มัดก็มัดให้มัน
เอาสิลูกอ่ะ
เอ้าเมื่อก็ได้เฮากะสิเมื่อกินข้าวก่อนบัดนี้
อืมกินข้าวกับหยัง
เมื่อกันเด้อเฮ้ยกวาดตักแตนหยังวะ
สักแสน
แม่นแม่เอ้ย อาไปหาได้ถ้วยหนึงบ่มื้อนี้
อืม ไปเบิดมือฮักกะมานี่
จะไปโคกใด
โคกหน้านาลีผู้มันจะไปใกล้
สาธุ
เราจะไปหาใส่อันนี้คือสิแม่นเราแบ่งไว้กินแหน่บัด แบ่งมาให้
โอ้ยเราก็จะได้ลายเนี่ย
ก็สิได้หลายแล้วว่าเราแบ่งมาให้ก็พอกิน
อืม
ว่าอิ่มอยู่ดอกสี่ห้าคนนะแม่เอ้ย
โอ้ กูถึงอิ่มบางสองคน
เออ ห้องป้าเมาน่ะวางสองคน
อืม
เราแบ่งมาให้นะ หากได้ปัญหายากเนาะคันแม่นซื้อก็เป็นแสนผู้
อืม มันก็จะได้
แสนจักได้ซ้ำนี่หรือบ่นะถามในตลาดดงนะตัวใดแสนหนึ่งน้อยเดียวนะ
ถ้วยละ10,000เขาขายถั่วมักตูม
ไปลูกไปเดี๋ยว มาพี่มาพี่
กูก็จะวางถั่วมักตุ้มอยู่แล้ว ถั่วมักตุ้มที่จะขวดนะ
โอ้ แม่ย่าตำหมากพี่น้องเอ้ย
อืม เรียกงานเลย
มีแต่ผู้เฒ่าตะกี้ได้ตำหมากแนวนี้นะ
อืม
คนของมื้อนี่บ่ค่อยเห็นดอก
อยู่กันเนาะ
บ่มีแล้วผม
บ่มีบ่แม่
บ่มีแล้วยังบ่เห็น
คนบ่เฒ่าซ้ำแม่เอ้ยแขวยังดีๆตายก่อน <laughs> มันละบ่เห็นตำน่ะแท้เขาก็เคี่ยวอยู่
อืม มันจะลำตายปลาอัน
แม่น
แล้วมาตำหมากเนาะ
แขวบ่ทันหลอนซ้ำตายของคน4-50ปานแขวสิไปหลอนเนาะ
13,000บ่ นมเท่าไรนม
ห้า
เออ
หกเจ็ดแปด
ขายยาสูบซองหนึ่ง
แปดแล้วก็
13 13
เจ้า แพงก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง
40 13,000
ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดี รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า 30 40
ไปม่วน เห็นแต่นั่งหลับดาไป
<laughs>
ไปหลักครับอันนี้นั่งหลัง
เฮาก็ไปคือกัน
บอกเออเพิ่นเนี่ย อ้ายหลักเขาไปเต้นอยู่รอบเดียวจังหน่อยไปแว่น้ำลังเพิ่น
<laughs>
บานนี้เมาคู่รอบเลยน้ำตะลูกบานนี้โอ้ย
กลับมาหอดเฮือนมาเห็นโหลดปลาเมาจอดทะเลอยู่พี่น้องเอ้ยหาหอบที่ ถามไผกับผู้เหลือง
โอ้
กายนี่ใส่
ไอ้นี่หัวเหล่าหั่นน่ะ
เหล้าใส่
นี่น่ะ โอ้ย ยืนเทะเลอะแน่หนาละ เพิ่นก็ขี่รถเลยแต่นเลยแต่น
เจ้าว่าคือบ่เว้านำเฮาซะ
สิว่าได้ขี่แตรดเอามาหาเอื้อยก็ยืนในเหล้านั่นน่ะ
โอ้ย
น้องบอสก็แหม่แหม่เอา
ไห้นำ โอ้ย เจ้ายืนอยู่ในสรถเจ้าคือมาจอดเด้ ยาพูนผากมาให้
เออ โอ้ เพิ่นไปขุดมัน
ว้าย ได้ทั้งมันทั้งตั๊กแตน
ขอบมกขอบใจหลายๆ
เฮา
ขัวสุกแล้วนี่
มันสุกอยู่แต่บัดเฮาเบิ่งคือเราลวกเอานะ เฮาขัวใหม่
เออ เอามาขัวใหม่อีกเนาะ
อันเฮาเว้าให้แม่ใหญ่ฟัง เฮาบ่ได้แบ่งไปให้เราตั๊กแตน แม่เอ้ย ซุมเฮามีได้อยู่ตั๊กแตน หักสิวางอิ่ม วางสี่ห้าคน <laughs> ห้องป้าเมาสิวางสองคน
เอาไปเตะเอา
อาอุ่นก็เลยว่า เพิ่นก็ไปมื้อนี้นะ ได้ถ้วยหนึ่งพุ่นน่ะ เออ ก็เฮาแบ่งมันไปให้เรา
แบ่งมันให้ไผ
ให้อีแม่ใหญ่
มันตั๊กแตนมันอยากฆ่าแขวได้ขนาด
โอ้ย เราว่าของหมักเราอะ
แม่นะ
เออ มันนะเราหมัก เฮาบ่ฮู้ว่าเราหมัก
เฮ้ย หมักแล้วมันหอม
เฮาคิดฮอดอีแม่เด้ว่ะ
เช้าหลังฮอดสั่งซื้อ
คิดฮอดแม่ทุ่มหั้นนะพี่น้อง อีลอยเลยว่าลงไปใส่บาตรติ ยาคูบ่อยู่เนาะพี่น้อง ยาคูไปเชียงขวาง
ว่าสิ
ยาคูไปเที่ยวเชียงขวางพี่น้องเอ้ย ก็เลยคิดฮอดแม่ ก็เลยแบ่งไปให้แม่ย่าซะ
เหยื่อ เหยื่อ มึงเก็บหลักฐานบ่ทัน ตำรวจเอาไปแล้ว
อีหยัง
เปิดกล้องไปว่ามัน
อีหยัง
น้ำนะแม่
น้ำหยัง ไปหู หมา
น้ำแพมเพิร์ส
หมาค่ะ แพมเพิร์สเขากลางบ้าน บ่แม่นเขากลางบ้าน ออกนอกบ้านพุ้น พุ้น เฮือนป้าเตียงพุ้น
น้ำหาเห็นหมาคาบของดีข่อยมา คาบแพมเพิร์สน้อง
โอ้ หายน้ำอีกแล้ว
ล่างก้นใช่ลูก